มหาสำราญบานบุรีพรีเซนต์
Girl, my body don't lie. I'm out of my mind. Let it rain over me. Mister Worldwide. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me. I, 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 I. Let it rain over me.
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ P'Mhee TV ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาทำอะไรกากๆกันที่บ้านพี่หมีครับอะไรที่ไม่กากเราไม่ให้คุณดูครับ
ครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เอาละครับส่วนวันนี้นะครับเรามาว่ายน้ำกันที่บ้านหมีนะครับผม พี่หมีของเราวันนี้ครับวันนี้เราจะทำอะไรกากๆกันบ้างครับ
วันนี้เราจะไปดูครับหมีเจ็ตลีครับหมีเจ็ตลี
วันนี้นะพี่หมีจะสู้กับคนภายในน้ำนะครับถึงเท่าไหร่เนี่ยถึงสี่สี่ห้าคนพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับวันนี้มีอะไรกากๆตามไปดูกันครับผม
ครับไม่เป็นไรครับหมีเอาอยู่ครับหมี control ได้
We'll be young forever. You make me feel like I'm living a teenage dream. The way you turn me on, I can't sleep. Let's run away and don't ever look back. Don't ever look back. My heart stops.
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen From funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those kids.
สวัสดี นี่เป็นการไหว้ผีเสื้อที่ถูกต้องนะ
หัวชนแม่ง
สวัสดี นี่เป็นการไหว้ท่าหมีที่ถูกต้องที่ทำเสียงเป็นประวัติ
มันหมาตกน้ำไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ไป
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูฟันโลด้าแม่ง
แล้วก็แล้วแล้วก็ ตอนตอนหลังเอาถอนจอขึ้นมา
เดี๋ยวเทียบ
ไม่ถ่ายดูคนที่เดินตามดิ
เฉย
อะไรของมึงเนี่ย
เมื่อไหร่จะ
ตื่นกัน
เรื่องหมี
เฮ้ยตะวัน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 วันนี้ดูหนังไปดูหนังไปเปล่า
เออเออเออว่างว่างเอาเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้วันนี้กะดูเอทีเอ็มน่ะ ฟังโลด้า กูว่าแล้ว มันต้องมีเอาคืน เออ ไว้ค่อยเอาคืนเทคหน้าแล้วกันครับ และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เมืองทาวส์วิลปลอดภัย ด้วยฝีมือของ P'Mhee คนนี้นี่เอง
เฮ้ยเดี๋ยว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  ใครตดวะไอ้ติวมึงตดแน่เลย
มึงมึงตดไอ้เหี้ยเหม็น
ไม่
เมื่อกี้กูได้ยินเรื่อง
สัตว์ เย้เหี้ยเอ้ย
อะไรเนี่ยไม่ใช่กู สำหรับรายการ P'Mhee TV ก็ขอจบวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
จะเกิดอะไร จะรักจะไป แค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป จะนานเพียงใดผ่านพ้นอะไรให้เราเดินคู่กันไปอย่างนั้น ลบเลือนความ